Surprise, motherfucker.
ก็อยู่กับเกม Unturned นะครับผมก็เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับผมผมก็เจอเมืองแล้วนะ ก็ ผมว่าผมอยู่ไม่รอดแน่นอนนะ นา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  นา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  fucking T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  ว่า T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  จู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 ลี ร้องเพลงบ้าอะไรของข้าวันนี้ ไปครับ วิ่ง อืมนี่ นี่ผีซอมบี้เหรอ มีตบหัวแตก ตกเลย อืมอืม ตีหัวแตก ตีหัวแตกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บตีหัวแตก ตีหัวแตกตีตีตี ตีตีไม่รอดแน่นอนว่ะตีตี ตีตีนี่ ตีตี ตี ตีหัวแตกตี ตีตี ตีตีโอ้ยจะตายแล้วเฮ้ยเอ้ยตีตี ตีมาสิครับตี ตีตีตี โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก ตีตีโอ้ยไม่อยู่แล้วโว้ยน่ากลัว ตีหัวแตกตีหัวแตกตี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  ตีตีหัวแตกหนึ่งแตกหนึ่งสิมึงแตกไป แตกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย หน้ามืดตามัวคล้ายจะเป็นลมโดนแมลงกัดต่อยถุย นะ เราจะตายแล้ว เราต้องหายาโอ้ยชิบหายนั่นตีตี ตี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 ซอยซอย จักไหม เดี๋ยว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  อืม นี่นี่นี่ตีหัวแตกนี่ตีหัวแตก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 ไม่ตีแล้วตายชิบหายแน่นอน เนาะมันชอแมน มันชอโก มานะนะตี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  ตีมันนี่เออตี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 เออตาย ตายสิครับ เออแทบแทบแทบ skin skin บวก survivor แล้วก็ ไม่ได้อีกโอ้ มา นะ ขอให้ไม่ได้เจอผีเถอะ นะ คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง ตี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 มันดิโอ้ยชิบหาย โอ้ย ไม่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  ผีเยอะจัดอะเออนะไล่เหรอ ไล่เหรอ ไล่เหรอไล่ข้าเหรอไล่ฉันเหรอฮะ โอ้โหสองตัวไม่อยู่แล้ว What the fucking มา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 อ่ะ fuck อ่า อืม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  ตายสิตายสิตายสิ ผียืนอ่ะผีผีผียืนอ่ะ ผีผียืนอ่ะผียืนอ่ะ ผียืนอ่ะผีผีอยากกัดผีอยากกัด ซอมบี้เหรอซอมบี้เนโวซีเหรอเนโวซีนี่เจอมิสซีเข้าไป นะ ไปอะไป อืม ซอมบี้เยอะเหมือนกันนะจ๊ะ เออนะ ไม่เห็นมีอะไรดับเลย นะแล้วนี่คืออะไรเนี่ย ดับทิ้งเลยฮะ สิ่งไม่สำคัญเราจะไม่เก็บนะผม ตอนนี้หายาอันนี้อะไร ดิบ no speak อะไร ช่างแม่งละ อ่านผิดอะไรก็ขออภัยกันด้วยนี่แม็ก เฮ้ยดาบ นี่ดาบ ไฟกับพี่ละน้องนี่อ่ะ ผมต้องหายาก่อนนะ โอ้ของมีแค่เนี้ย โอ้ นึกว่ายังมีเยอะอืม มีแค่เนี้ย เอายาก็ไม่มีมีแค่นี้ นะ ก็ นี่คือกระเป๋า เกิดมาเราเจอกระเป๋าเลยครับ อืม นี่ครับใส่กระเป๋าครับ อืมอืมโอ้โหนะ น่าเล่นนะน่าเล่นเอาไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับผมใน Steam เดี๋ยวก็หลังผมจะมาสอนสมัคร Steam นะครับผมแล้วก็ สอน ใช้ด้วย ใช้ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก นะเพิ่งมาใช้ได้สองสามเดือนนี่เอง ก็ศึกษาจากในเน็ตเอานะครับผมจาก channel อื่นๆทั่วไปนะก็ ศึกษามาได้นิดหน่อยก็ เป็นความรู้นิดๆนะครับผมก็สำหรับผมนะ ก็ตอนนี้เพื่อนๆยังไม่ได้นะ มันต้องซื้ออะไรไม่รู้อะถึงจะเพิ่มได้ นะ แต่ผมว่า มันน่าจะไม่ต้องซื้อแหละนะ นี่อ่ะนี่อ่ะนี่ มาหัว เวียนหัวจุงเบยนะ นี่นี่ซอมบี้ซอมบี้ เราต้องลากมา อืมฟาดฟาด ฟาด ฟาด ฟาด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  ฟาดตกใจแมวหืมแมว นะมึง อืม เหมือนเมืองนี้จะมีซอมบี้เล็กหน่อย อ๋อ นี่ให้ไปใช้เอาไปใช้นะ ใช่ไหม โอ๊ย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 ซอมบี้ โอ้โห มาเป็นฝูงอะ โอ้โห มาเป็นฝูง ทำงี้ได้ด้วย ซอมบี้ทำงี้ได้ด้วยไอ้สัตว์ เอาฟันไม่โดนอีก เอาชิบหายละกู ตายไหมเนี่ย อืม แตงสิแตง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 ทุบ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  ทุบหัวแตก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  แตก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  แตกแตกแตก แตกแตก แตกผมว่าผมแตกแน่นอน โอ้ไอตัวเล็กเนี่ยผมตีไม่โดนอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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  เอฟ พี เอส โคตรตกเลยตอนเนี้ย อืมตีละเหลือตัวเล็ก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  เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ชิบหายแล้ว ทำยังไง ทำยังไงดี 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 แน่ แน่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  อืม ทำยังไงดี ยาก็ไม่มี ฮ่าฮ่าฮ่า ยาก็ไม่มี นี่คืออะไร ไม่รู้ ดับทิ้งไป นะ ขึ้นไปหายากัน นี่คืออะไร โอ้ดนตรี เอ้ย ชะชะชะ มันไม่มีของเลยแฮะ เออ นะ ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีแก้ว ไม่ใช่ เนี่ยมันคืออะไรปะ ไม่รู้อ่ะ เออ จะตายแน่นอนอ่ะ วิชาการซอมบี้ตัวข้างหน้า อืม นะ ทำยังไงวะ ก็ไม่มี อืม อืม ฟัน ฟันดิ ฟัน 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 ไปไปสิครับ ไปขวา ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวาละกัน แต่ขวาเดินไกลมาก ไปซ้ายละกัน นะ อืม อืม ตอนนี้ก็ เกี่ยวกับปัญหากับไมค์นะครับผม ผม ตอนนี้แม่ง ได้ยินอยู่นะ แต่มันแบบว่าเสียงมันไม่ไพเราะอะไพเราะอะ อืม ซอมบี้เยอะ น่าจะตายตรงนี้แหละผมว่านะ ก็ราคาทีละตัวดีไหมเอ่ย ดีละนะ มาแต่มาเป็นฝูงผมก็ไม่อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เสียงนี่น่ากลัวจังเลยนะผี ผีหรือซอมบี้ ซอมบี้นั่นแหละ ไม่ใช่ผีนะเจ๊ นั่นแหละ เราคงจะหายาได้จากที่นี่แหละ นะ นี่คืออะไร มันคืออะไรไม่รู้ กางเกง เราจะไม่โป๊แล้ว อิด นี่คือ แท็บ อะไรไม่รู้ดับไป อืม ไม่มีแล้ว มีอะไรหรอ มีอะไรหรอ ไม่ใช่ โอ้ ไฟฉายเก็บไว้ใช้ตอนกลางคืน ตกใจ เอ้ย กางเกงมีแล้วดอก นี่คือ นี่ลูกธนู เก็บมา เก็บมา เก็บ เก็บ กระเป๋า เก็บกระเป๋าไว้ใช้ เก็บกระเป๋าไว้ใช้ละกันนะ เดี๋ยวนี่คืออะไร คืออะไรไม่รู้ก็ดอกไปนะ ไฟฉายไว้ใช้ตอนกลางคืนนี่ก็มานี่ เรายังไม่มีปืนนะไป นะ ซอมบี้ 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 อย่าตีนะเว้ย สัตว์เอ้ย เฮ้ย คำหยาบเล็กๆน้อยๆนะ ขอไป อุ้ย กระเป๋าเยอะเลยนะ ตรงนี้กระเป๋าเยอะนะ เฮ้ย ผมเจอค้อน แต่ช้ามาก ไม่เอาไม่ใช้ นี่คือขนม โอ้ ติดพิษเลย ติดพิษเลย โอ้โห ชิบหายละ ไม่น่ากิน ไม่น่ากินเลยนะ ไม่น่ากินเลย ไม่น่ากินของมั่วเลยอะ อืม ตาย ซอมบี้ทางไหนทางนี้ นี่ มีหนึ่ง หนึ่งตัวตัวมาทางนี้ ปาบ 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 น้ำมัน น้ำมันนะ น้ำมันไว้ น้ำมันสองกระป๋อง ตีไม่ได้อะ มีไหมอ่ะ มียาปะ ไม่มียา ชิบหายแน่ อุ้ย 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 ซอมบี้ทางไหน โอ้ มาสามตัว ชิบหายแล้ว มันก็ ก่อนซอมบี้หน้าโง่เนาะ ซอมบี้หน้าโง่อาหาร นี่ เอามา เก็บมา นะ นี่ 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 ปล่อย ปล่อยเหรอ อืม อาหารก็มีเยอะนะ ก็เก็บมาแล้วกัน อู้ อืม ตายเลยนะ ลงเมืองอยู่ทางไหนอะทางนี้หรือเปล่า ของผมตกที่ฟู้ดใช่ไหม เออ นะ เมืองอยู่ไหนอะหรือว่าอยู่ทางนู้น สอรี่ ไม่มีพลังงานนะ หิวน้ำหนึ่งเปอร์เซ็นต์หิวอาหารหนึ่งเปอร์เซ็นต์ชิวๆ ชิวๆนะ ก็ อืม ว่าจะบอกนะ เอิมชิบหายละ กระเป๋าสามอันอยู่ตรงนู้นหมดเลยนะจ๊ะ อืม โอ้นะ มันเป็นเวรกรรมของไอ้มิดนี่แหละ นะ เจอซอมบี้อีกละอ่ะ เออ ตรงนี้น่ามีของอยู่นะ เห็นพี่กายกับพี่เอ็มเขาแคสกันอยู่นะ อืมไฟร้อยเนาะ พี่เป็นนักมวยเก่านะรู้เปล่า ไม่ได้เป็นหรอกครับ ในเกม ในเกมครับ อย่าไปทำเล่น อย่าไปทำจริงนะผมใน ทำได้เฉพาะในเกมนะครับ ตีคนแบบนี้ นะ นะ ทำเฉพาะในเกมเถอะ ทำเฉพาะในเกมก็พอ เดี๋ยว ไอ้ ไม่อยากโหลดคำดาบ แล้วผมหาของก่อนมาฆ่าพวกมันเนี่ย ไม่มีว่ะ ของก็ในเต็นท์หลักไม่มี โอ้ย นี่นี่นี่ปืนเปิดเปิด โอ้โหยอะไรฟะนะ ไม่ใช่อ่ะ อ่านะ ก็ขอจบคลิปนะผมเกม Unturned เพียงเท่านี้นะครับผม ติดตาม part ต่อไปนะครับผมว่าจะ cast เกมอะไรหรือว่าจะทำซีรีส์นี้ยาวๆนะครับผมก็ นะก็ติดตามมันด้วยนะครับผม คนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ครับกดด้วยนะครับผมกดแชร์กด นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เจอเมืองแล้วนะก็เดี๋ยวขอไปเล่นต่อนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะคะตั้งแต่ต้นจนถึงจบเลยนะก็บ๊ายบายครับ เกมเลทเทนครับเจอปืนนะครับผม
Get by, I need a bird, bird, deep, go,
<laughs>